สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนนะฮะ ดามเฟืองซูเปอร์ทู โอเค ก็ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ของใหม่หรอก มันเป็นของที่ ผมเคยทำในรถ Standard Super 2 เมื่อหลายปีเมื่อน่าจะ 2-3 ปีก่อนนะ ช่วงแรกๆนะฮะ จากที่เริ่มทำ YouTube ทีนี้มันมีอยู่ว่า ก็เลยคิดว่าเวลาถ้าเราจะต้องไปไล่ดูย้อนหลังยาวๆเลยเนี่ย มันก็จะดูนานไปหน่อยเนาะเผื่อใครอยากจะโฟกัสแค่วิธีดามเฟือง Super 2 นะฮะ เราก็เลยจัดมาให้เลยนะครับ ตามนี้ โอเค ต้องเตรียมอะไรบ้าง อันดับแรกนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบูทของ โรลเลอร์พลาสติก หรือว่ามันจะมีตามอะไหล่แต่งด้วยนะ พวกกันชนก็มีบ้างนะฮะ ตามนี้รู้สึกจะเป็นกันชน Super X ที่เป็น FRP มันที่แถมบูทมา 2 ตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัย น็อตยาว เท่าไหร่ก็ได้แต่อย่ายาวมาก ตัวนี้รู้สึกจะอยู่ประมาณ 5 มิล เปล่า ขอวัดแป๊บนะฮะ เฉลี่ยประมาณนี้ ประมาณ 8 มิล โอเค อะไรบ้าง แหวนกันคลาย แหวนรองโล น็อตตัวเมีย หรือถ้าใครขี้เกียจเอาสักอย่างหนึ่งก็ล็อกน็อตตัวเดียวจบจบไปเลยนะ โอเค ทำอะไรบ้างนะฮะ ก็อันดับแรกนะ ก็ให้เอาตัว น็อตเนี่ย สอยขึ้นไป ประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วย แหวนรอง น็อต 1ตัว แล้วก็ตามด้วย แหวนกันคลาย1อัน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาน็อตตัวเมีย หมุนเข้าไป หรือถ้าใครมีล็อกนัทก็ล็อกนัทเลยจบๆอย่างที่บอก โอเค ยึดให้แน่นด้วยตัวบล็อก เรียบร้อยนะฮะ น็อตจะคลายไหมน็อตตัวเมียจะคลายไหมก็มีโอกาสคลายแต่ว่าจุดนี้มันไม่ใช่จุดเคลื่อนไหว มันก็จะน้อย ทีนี้ต้องเตรียมต่อมาครับก็คือลูกปืน AO 620ถามว่าลูกปืนตัวอื่น ลูกปืนล้อตัวอื่นได้ไหมลูกปืน ก็ได้แต่ว่าตัวเนี้ยที่ทำไมใช้ AO 620เนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นลูกปืนที่มีความหนา ในระดับที่เวลาเราฟิตกับตัวบูท2อันแล้วมันจะพอดี ลูกปืน AO 620รู้สึกจะหนา6มิลถ้าจำไม่ผิด เนี่ยไม่ใช่ละอ๋อ ถ้าความตรงนี้มัน 2.28 แต่ถ้า จากส่วนด้านบนวัดไปก็จะประมาณ6มิลประมาณนี้ ว่า โอเคเจอแล้ว นี่นะฮะ โอเควิธีใส่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับอันดับแรกใส่ล้อเข้าไปก่อน พอถึงจุดหนึ่งให้เราใส่ตัวลูกปืน AO เข้าไป ให้อยู่หลัง เป็นแบบนี้ นี่นะ จากนั้นให้เรา ลองด้วยบูท เอาหัวหันไปด้านนอก ตรงนี้จะวุ่นวายนิดนึงนะฮะมันจะใส่ลำบากหน่อย ให้ตัวลูกปืนอยู่ด้านบนเหนือน็อตนี่นะ แล้วก็ หลุด เดี๋ยวใส่ใหม่ มันจะวุ่นวายหน่อยนะฮะ แต่ถ้าใครขี้เกียจก็ไม่ต้องดามจบ มีผลไหมก็มีผลนิดนึง นิดเดียว เดี๋ยวผมหาตัวไอ้นี่ก่อนนะตัวแหนบ เจอแหนบแล้ว นี่นะ ให้เอาแหนบคีบตัว บูท แบบ หันหัวออกด้านนอก นี้ นี่นะ ครอบเข้าไป ตรง ล้อ จะเป็นแบบนี้ แล้วเอาแหนบอีกอันนึง คีบตัวบูท แล้วครอบไปประมาณนี้ นะฮะ ถ้ากรณี มัน เลยก็ค่อยๆดัน ให้ตัว ลูกปืนมันอยู่ด้านหลังหัวน็อตที่ผมบอกเมื่อกี้ เสร็จแล้ว แล้วก็ดัน ให้เข้าเฟืองนะฮะ มันจะฟิกแบบนี้ นะ จุดตรงนี้จะขยับได้ไหมก็ขยับได้แต่ก็จะขยับน้อยลง เห็นปะ ประมาณนี้นะฮะ นี่นะ แล้วก็ จากนั้นเราก็ทำการใส่ล้อเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยฮะจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะ ตรงนี้ก็จะฟิก ขยับยากลงนะครับ ประมาณนี้ โอเค หวังว่าสาวกซูเปอร์ทูจะชอบกันนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ชอบถูกใจกดติดตามนะครับขอบคุณไวรัส mini4wd สปอนเซอร์เรานะฮะจำหน่ายรถและอะไรทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้นะฮะ ทักไปทางเพจไวรัส mini4wd บอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้ออะไหล่และรถภายในร้านไวรัส mini4 wheel ถึง 15% ด้วยกันนะฮะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ